สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง Bank สาย Chill กันอีกครั้งหนึ่งด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่กันที่ถนน อะไรเนี่ย <laughs> ถนนซอยวานิชนะ กำลังจะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับ ไปเดินกันตรงสำเพ็งนะ ว่าในปัจจุบันในสำเพ็งจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับก็เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันได้เลยนะ ก็สำเพ็งเนี่ยนะครับ หลายๆคนเนี่ยจะชอบมากันนะเพราะว่าที่สำเพ็งเนี่ยนะครับจะเป็นที่ที่มีขายกับพวกของทั่วไปนะครับเยอะแยะมากมายเลยนะพวกริบบิ้นต่างๆครับ ของจุกจิก พวก แต่งหูก็มีนะ ก็เดี๋ยวเรารับชมกันนะครับว่าณตอนนี้เนี่ยนะครับที่สำเพ็งเนี่ยในปัจจุบันเป็นไงกันบ้างนะครับ ก็เรารับชมพร้อมกันในคลิปนี้ได้เลยนะครับ ไปกันนะฮะ นี่นะ จริงๆอันนี้จะเป็นอีกโซนนึงนะครับ จริงๆอ่ะมีอีกจุดหนึ่งนะแต่ว่าผมไม่ได้มาจากทางนู้นนะครับ ตรงจุดที่มาจากทาง คลององอ่างทางนู้นนะผมไม่ได้มาจากนู้นนะ ผมมาจากทางนี้นะครับ ทางสำเพ็งที่ว่าตรงไปทางเยาวราชนะฮะ นี่ครับนี่จะเป็นพวกต่างหูนะฮะต่างหูถุงผ้านะครับ พวกของ จุกจิกของ gift shop ต่างๆนะครับสำหรับ สาย ที่แบบว่า ชอบสิ่งสวยๆนะครับ หรือว่า จะซื้อไป ขายต่อ ก็ดีเหมือนกันนะ นี่ครับพวกกระเป๋าอันนี้เป็นงาน handmade นะ นี่ มันก็เป็นพวกของสมุนไพรนะครับ สมุนไพรต่างๆนะแล้วก็มีอันนี้เป็น กำไลนะครับ นี่นะ มันจุกจิกนะครับเยอะนะแล้วพวกนี้คือราคามันก็ไม่แพงมากด้วยนะคือ มีหลายๆคนนะครับหรือว่าพ่อค้าแม่ค้าหลายๆคนก็ ซื้อของพวกนี้นะครับไปขายต่อกันก็มีเยอะเยอะเลยนะ ว่าราคามันถูกนะครับแล้วก็เราสามารถ ซื้อถ้าเกิดซื้อเป็นราคาส่งเนี่ยขายถูกลงอีกด้วยนะ อันนี้ก็ขายพวกของฮาโลวีนนะฮะ รับช่วงฮาโลวีนพอดีเลยนะครับ นี่ไง วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับคนก็ค่อนข้างคึกคักนะ ค่อนข้างเยอะนะครับ นี่ไง อันนี้ก็เป็นตุ๊กตานะครับ ตุ๊กตาพวงกุญแจเล็กๆโหเพียบเลยข้างในนู่นนะ เยอะมากนะครับ มีทั้งสองฝั่งเลยนะ ก็ขายเป็นทิชชู่นะครับ85 ถึง 100 บาทนะ พัดเป็นต้นนะครับ แล้วก็ขายพวกแมสนะฮะ จะบอกว่าแมสที่นี่ขายถูกมากนะครับ ผมเคยเห็นอ่ะ ห่อหนึ่งถ้าเป็น KF นะ KF90 เนี่ย KF94 KF94 นะ ราคาห่อหนึ่งอ่ะ10 ชิ้นก็อยู่ที่ประมาณ 9-10 บาทนะครับ ก็ไม่แพงเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะ ถือว่าถูกมากนะครับ นี่นะ เป็นพวกผ้าต่างๆนะ ไปขายกัน แล้วก็มีบางส่วนนะครับที่แบบเป็นสายพวกคอสเพย์ก็มีซื้อของพวกนี้ไปได้เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นกำไรนะ เนี่ย อันนี้เป็นพวกแบบไทยๆนะครับ นี่นะ ของสวยๆน่ารัก นั่นเลยนะครับ แล้วก็ อันนี้เป็นเสื้อนะครับ เสื้อสโลงนะ นะครับ แล้วก็เป็นพวกสร้อยคอนะครับ เป็นสร้อยทองเป็นทองชุบนะ พวกแหวนนะครับสวยๆ เอาไปใส่รับเล่นก็มีขายนะครับ ร้านนี้ก็ขายเป็นพวกถุงมือพวกของพวกไรเดอร์นะก็ข้างในนะ คือที่นี่ผมบอกเลยว่าของมัน จุกจิกยิบย่อยเยอะมากของ gift shop ก็มีนะ ใครจะเป็น แม่ค้านะครับ มือใหม่หรือว่าเป็น แม่ค้าเริ่มต้นเนี่ยนะคะซื้อของที่นี่ไปทำกำไรต่อก็สามารถทำได้นะครับ เพราะว่าของที่นี่ส่วนมากเนี่ยราคาคือจะไม่แพงมากแล้วก็สวยด้วยนะครับ เนี่ยมีสองฝั่งเลยนะ แล้วมันเยอะมากนะครับ ไม่รวมกับตรงจุดทางอีกจุดหนึ่งทางซอยนู้นที่ว่าผมไม่เดินไปด้วยนะ นี่อ่ะผมไปดูมุมสูงนิดนึงนะ นี่นะครับ คนเยอะนะฮะ ในวันอาทิตย์นะ จริงๆวันธรรมดาถามมาเยอะไหมก็เยอะนะครับ ค่อนข้างเยอะนะ แต่ว่าวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะเยอะกว่านะ เพราะว่าเป็นวันหยุดคนหลายๆคนก็จะมา เดินซื้อของกันนะ ที่นี่เนี่ยคือเราสามารถมาเดินได้ ตั้งแต่ช่วงเช้านะ ช่วงเช้าแต่ว่าช่วงสายๆเนี่ยก็จะเริ่ม เปิดกันครบแล้วนะฮะ อากาศก็ไม่ร้อนมากด้วยนะครับ มีแอร์ตามร้านต่างๆนะ อันนี้ขายขนม โอ้โห ขนมเพียบเลย ขนม อันนี้เป็นของจริง ของจริง ขายเป็นราคาส่งนะ 60 บาทนะฮะ นี่นะ 60 บาทนะครับ 10 บาทขนมนะ นี่ ลูกอมนะ ผมข้างในเยอะมากเลย เนี่ยให้ดูกันคร่าวๆนะครับ เราจะไม่เข้าข้างในนะ พาทุกคนมาดูกันนะครับ ว่าสำเพ็งเป็นไงบ้างนะในปัจจุบันนะฮะเผื่อมีใครยังไม่เคยมานะครับ จะได้มาลองเดินมาดูกันมาเที่ยวกันนะฮะที่สำเพ็งแห่งนี้นะครับ สำเพ็งแห่งนี้เนี่ยอยู่กรุงเทพนะติดกับ เยาวราชนะครับ สำเพ็งพาหุรัตน์นั่นเองนะ มีขายหลากหลายนะครับ นี่เป็นสี่แยกนะไปไหนดีโอ้โหสี่แยก
มาพรุ่งนี้วิ่งมา
ไปทางขวาดีกว่ามาดูทางขวาก่อน ว่ามีอะไรบ้าง ของกิน เริ่มหิวเหมือนกันนะเนี่ยแต่ไม่รู้กินอะไรดี <laughs> กินอะไรดีเอ่ย สำเพ็งเนี่ยรอบนี้คือ มันมีขายกันไง มีหลายซอยนะ แล้วก็มีขายมันก็ค่อนข้างหลายแบบนะฮะ ก็ถ้าไงถ้ามาอะไรไงก็ต้องมาลองดูกันนะครับ เอาจริงๆอ่ะที่ผมดูมาก็คือหลายๆคนอ่ะก็ มาซื้อของที่นี่กันเพื่อไปขายต่อกันก็เยอะนะ เอาไป ตกแต่งไปติดกับต่างๆก็มีกันเรื่อยๆนะฮะ มีขายหมวกด้วยนะครับ หมวกพวงกุญแจนะพวงกุญแจเล็กๆนะครับ ค่อนข้างเยอะนะ ทางนู้นก็ยังมีนะครับแต่ว่าเราจะไม่ไปละเดี๋ยวเราไปทางหลังต่อนะฮะ กลับไปตรงสี่แยกกันนะครับข้างหน้านู้นก็ คนแน่นเลยนะ ตรงออกไปเรื่อยๆนี่ก็จะไปออกไปถนนใหญ่นะครับทางฝั่งเส้นเยาวราชนะ กลิ่นส้มหอมจัง คนเยอะนะวันนี้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เขามุงอะไรกันอีกแล้วเดี๋ยวผมขอดูหน่อย เขามุงอะไรกัน อ๋อ ขายเมม power bank นะ256แท้หรือเปล่าวะ ผมเจอเมมของคิงตัน256นะ
ชาร์จ2ชั่วโมงลูกค้าเป็น iPhone ป่ะ อุ้ย iPhone นี่ง่ายเลยดูนะ ดึงออกมา
ร้านนี้ไม่ขาดพวกนาฬิกานะครับนาฬิกาข้อมือเหมือนกับตรงคลองถมเลยนะตรงนี้แต่เป็นถุงแบบเป็นงาน ถุงมือใหม่นะของใหม่ นี่เนี่ยการ์ตูนนะเมื่อกี้ที่ผมเห็น อันนี้เป็นหน้ากาก หน้ากากไมเจแปน6ห่อ100 บาทนะ หน้ากากดำเอ้ยอันนี้3 บาท หน้ากากนี้3 บาทนะ แล้วก็นี่อันนี้ครับหน้ากาก TF โอ้ TF เหลือ5 บาทแล้วเหรอ เฮ้ยผมซื้อ8 บาทนี่เหลือ5 บาทแล้วนะ แต่เขาบอกว่าต้องซื้อ10ห่อขึ้น แต่เอาจริงนะ10ห่อผมว่าไงก็คุ้มจริงๆเพราะอะไร10ห่อห่อละ5 บาท10ห่อก็50 บาทเอง ไม่แพงนะมันถูกกว่าเมื่อก่อนเยอะเลยอ่ะ เนี่ย ตรงนี้นี่เขาเรียกว่าไงอ่ะ ขายพวกหน้ากากค่อนข้างเยอะนะครับ เนี่ยหน้ากากค่อนข้างเยอะนะ นี่เราเดินไปเดินมาจะออกข้างนอกหรือยังอ๋อยัง อันนี้เป็นแบบแนวการ์ตูนนะครับโดเรมอนนะ Toy Story เป็นต้นนะ นี่ครับ อันนี้พวกช้อนสเลดนะ ก็มีนะของทั่วไปจุกเนี่ยเป็นจริงแบบของจิปาถะเอาเงี้ยมันเป็นจิปาถะเลยนะเพื่อนๆนี่นะ ผมว่าหลากหลายจริงอ่ะ ไม้จิ้มฟันอ่ะมีไม้จิ้มฟันที่เอาแล้วกันไม้เกาหลังนี่นะ นี่ก็จะเป็น ขนมนะครับขนมของจีนนะ นี่นะ เหมือนกันนะครับ วันนี้ก็ค่อนข้างเยอะนะโอ้ ตรงนี้ก็มีเป็นพวกสายของแมสพวกดินสอนะ จุกจิกของ เราว่าน่ามากเลย จุกจิกจุกจิกน่ารักแล้ว นี่นะ ราคาไม่แพงด้วย5 บาท 20 บาทอะไรเงี้ยไม่แพงมากนะ แล้วของพวกนี้ก็คือมันต้องซื้อ ยก มันเป็นราคาส่งนะซื้อเป็นราคาส่งนะเพื่อนๆ โอ้โห เดี๋ยวเรากลับทางซอยที่ก่อนซอยตรงนั้นก่อนดีกว่านะเดี๋ยวค่อยวนมาดูตาม จุดข้างนอก ทีนึงนะไปกลับตรงจุดเดิมก่อน กลับมากันในซอย เดินนะครับเมื่อกี้ออกทะเลไปเกือบออกถนนใหญ่เลยนะเมื่อกี้นี้ มาต่อกันครับ ข้างในนี้นะครับตอนที่ผมดูนะมีเป็นพวกของกินก็เป็นส่วนมากจะเป็นก๋วยเตี๋ยวนะก๋วยเตี๋ยวพวกเย็นตาโฟแล้วก็มีข้าวขาหมูขายด้วยนะครับ แล้วก็เป็นพวกก๋วยเตี๋ยวชิ้นปลาก็มีนะ นี่นะพวกลูกปัดต่างๆ นะครับก็มีขายนะราคาอยู่ที่15 บาท5 เส้น100เป็นต้นนะ เนี่ยหรือว่า5 เส้น100 10 บาทก็มีนะส่วนมากเขาจะขายเป็นราคาส่งกันเป็นส่วนมากนะครับ ถ้าแบบว่าถ้ามาเนี่ยแนะนำว่าให้มากันหลายๆคนอ่ะมาซื้อแล้วก็แบบว่าหารกันนะผมว่ามันคุ้มจริงๆนะ คุ้มคุ้ม มาเที่ยวมาเดินซื้อของช็อปกันโอ้โอเคเลยนะชอบที่นี่นะ ว่าเห็นปะเนี่ยพวกกิ๊บติดผมเนี่ย สวยๆเยอะ แต่ผู้หญิงอะชอบแน่นอนนะ เห็นปะ ของเยอะนะ
ไม่ต้องชาร์จเลยจ้า
ครับแกที่มีจิตศรัทธาจะร่วมทำบุญปล่อยสัตว์ลอยกระทงนะครับ
นี่จะเป็นกระเป๋าเด็กๆเล็กๆนะ
สุขเจ้าฮอปออ๋อยแกที่มีโชคมีลาภมีสุขภาพแข็งแรง
120 บาทนะราคาไม่แพง
การงานก้าวหน้ามีการค้าร่ำรวยนะครับสุขเจ้าปออ๋อย
อันนี้ก็จะเป็นหลอดอ๋ออันนี้เป็นแก้วใกล้กับความเย็นนะฮะ ก็มีขายกันนะครับ หน้ากากแล้วก็อันนี้เป็นพวกครีมแต่งสีผมต่างๆนะก็มีขายนะเป็นพวกสมุนไพรนะ อาจจะเป็นร้านนี้นะ บางจุดขายอาจจะมีค่อนข้างติดคนหน่อยนะครับเพราะว่า คนเยอะนะฮะ คนค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เลยอาจจะต้องมีการเดินหลบบ้างอะไรบ้างนะ แล้วทางมันก็ถามว่ามันใหญ่ไหมก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับแต่คือสามารถเดินสวนกันได้ปกตินะ โดยที่เนี่ยครับ เวลาขายได้คือขาย ถ้าจะมาตั้งแต่สายๆนะเช้ามาเลยก็ได้นะครับแนะนำให้มาเช้าๆดีกว่านะฮะ เพราะที่นี่เขาจะขายยันเย็นนะ แต่สำหรับวันธรรมดาผมไม่แน่ใจว่าวันธรรมดาเขามีขาย ถึงกี่โมงนะฮะ แต่ว่าช่วงเช้ามีขายแน่นอนนะครับ
แกมัน ไม่เห็นพูดกันเยอะเลย
หมวก นี่นะ นี่โอ้โหคริสต์มาส ยังไม่ถึงคริสต์มาสก็เอามาขายกันแล้วนะครับเนี่ยข้างใน นี่นะพวกที่ติดผมนะครับ สร้อยคอเห็นไหมเล็กๆนี่อะไรโอเคสเตชัน ข้างในเป็นห้างนะ ขายของพวกกระเป๋าพวกอะไรพวกนี้ นะฮะ มีหลายชั้นด้วยนะเจอข้างในครับแต่ว่าผมไม่เข้านะไม่เข้าข้างในนะ อันนี้ก็จะเป็นที่เก้าผมนะฮะ โหหลากสีมากนะ ที่เก้าผมนะครับหนังยางก็มีนะหนังยางรัดผม ก็โอเคนะจริงๆ สาวๆว่าผมบอกค่อนข้างบอกเลยนะว่าชอบแน่ๆนะชอบที่นี่นะเพราะว่าส่วนมากเนี่ยจะเป็นของแนว จุ๊กจิ๊กสดใสน่ารักเยอะนะ มีขายนาฬิกาด้วยนะครับ นาฬิกานี่ผมไม่แน่ใจว่าขายชิ้นเดียวไหมนะ แต่ ขายส่งอะขายแน่นะ ไกลถึงปลายทางแล้วนะครับ นี่ขนาดยังไม่รวมกับตรงจุด ซอยแรกที่ว่าผมนั่นนะที่ว่าผมไม่ได้เข้าทางนู้นนะ ที่ติดกับทางคลององอ่างผมไม่ได้มาจากนู้นนะ โอ้โหอันนี้คริสต์มาสเต็มธีมนะฮะ ใครที่หาของตกแต่งช่วงคริสต์มาสที่นี่ผมก็น่าจะตอบโจทย์นะ ตกลง ซานต้าเป่าแซกโซโฟนให้ดูนะฮะ เฮ้ยแซกโซโฟนไม่น่าใช่เนาะ อ๋ออันนี้หมวก โอ้เป็นหมวกว่าเหมาะสำหรับไปทะเลนะถ่าย prop โอเคเลยนะเนี่ย แล้วก็ถุงผ้านะ บางอันก็ขายราคาปลีกครับแต่ว่าราคาปลีกก็จะแพงกว่านะครับเช่นเมื่อกี้นี้ถุงผ้าที่ผมเห็นนะ ส่งนะครับ100 บาท ปลีก150นะ อ้าว ยังไม่จบเหรอนี่ธนาข้ามอีกนะเดี๋ยวผมข้ามถนนแป๊บนึง ตอนนี้ก็ได้ข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งกันแล้วนะ อันนี้ไม่ขายโอ้เป็นวิกเลย อันนี้ขายเป็นพวก ไม่ใช่วิกที่เที่ยวเออวิกแหละ อันนี้โมชิโมชิมีมาเปิดอันนี้ด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็นแนว กึ่ง handmade นะ เป็นพวกต่างหูนะฮะ ของจะค่อนข้าง หลากหลายมากนะ คนค่อนข้างเยอะนะครับ ฝรั่งก็มาเดินเที่ยวเล่นที่สำเพ็งนี้ด้วยเหมือนกันนะ มันก็เป็นที่ได้ผมแบบเป็นโบนะโบอันใหญ่นะฮะ นี่นะ ต่างหูนะฮะ ตุ๊กตานะครับ นี่นะตัวส่วนนี้จะเป็นพวกกำไลนะเป็นพวกต่างหูนะฮะ มีขายถุงเท้าด้วยนี่โหลละ130นะครับ พวกของหลายๆอย่างอ่ะผมว่าถ้าเกิดมาซื้อเยี่ยมผมว่าไงก็คุ้ม นี่นะ เครื่องเขียนก็มีนะครับ ผ้าเช็ดหน้านะนี่ ผ้าเช็ดหน้าก็มีนะ ถุงเท้าเหมือนกัน มันจะมีขายค่อนข้างหลากหลายนะ เป็นราคาได้แบบว่าคือถูกมากๆนะครับเดี๋ยวผมบอกเลยนะว่าถ้าเกิดมากันเป็นกลุ่มแล้วมาซื้อของแล้วแบบว่า หารกันอ่ะคุ้มมากนะเอาจริง หรือว่าแบบใครบอกว่าแบบเป็นสาย คนขายมือใหม่นะ ที่นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่ว่าตอบโจทย์หรือว่าเป็นจุดเริ่มต้นได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าราคาก็ไม่ได้ สูงมากด้วยนะฮะสำหรับของในแต่ละชิ้นนะ เอาจริงเนี่ยสำเพ็ง รู้สึกว่าเขาเรียกไงผมก็ไม่ค่อยได้มาบ่อยนะ เนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรแต่มันเป็นผมอ่ะมีใครวิกผมอ่ะ อันนี้ร้านนี้ก็ขายเป็นพวกเล็บปลอมนะ อุปกรณ์ทำเล็บครบเลยนะอยู่ในด้านอยู่ตรงนี้นะ สีทาเล็บก็มีนะแล้วก็มีเป็นคิ้วไม่ใช่คิ้วขนตานะ นี่ก็ขายของเล่นเด็กนะครับ ลูกโป่ง เมื่อก่อนผมจำได้เลยว่าที่นี่มีขายพวกประทัดพวกพลุเยอะนะ เวลาซื้อทีผมก็มาซื้อที่นี่แหละ เป็นโหลๆไปเล่นโหยังคุ้มเลยดีกว่าซื้อตามร้านข้างนอกอีกขายปลีกแพงกว่าเยอะจริงๆ นะฮะ โอ้ตุ๊กตาตัวเบ้อเร่อเลยเนี่ย นี่แต่ที่ผมดูเนี่ยจะบอกว่าไงเดียว คือตุ๊กตาบางตัวเนี่ยที่เราเห็นที่สำเพ็งนี้นะ เขาก็เอาไปใช้กันพวกตามงานวัดงานแฟร์ต่างๆนะเพื่อนๆผมจะบอกเลยนะ เช่นในเป็ดเนี่ยมา แต่นี้คือซื้อเลยราคา400 บาทนะแต่ว่านั่นคือ เขาเรียกไง ใช้ฝีมือนะครับ นั่นแล้วก็ได้ไปนะ เรามาในซอยกันต่อนะครับยังอยู่ที่ซอยเดิมนะแต่เมื่อกี้ที่เราแอบแวะออกข้างๆแป๊บนึงนะก็กลับเข้ามาในซอยต่อนะครับ พวกของ gift shop ของจุกจิกเยอะ ฝรั่งก็มีมาเที่ยวกันด้วยนะกับที่สำเพ็งแห่งนี้นะเพื่อนๆ ตรงนี้คน เริ่มไม่เยอะละ แปลกไง ตรงนี้ก็คือคน ก็น้อยลงไปจากเมื่อกี้ค่อนข้างประมาณนึงเลยนะ ไม่ใช่ประมาณนึงอะแทบไม่มีเลยดีกว่าคือน้อยลงไปเยอะมากนะครับ ดูดิ เมื่อกี้ตรงกี้คนอย่างแน่นอ่ะเดินอย่างเงี้ยไปเดินไปเรื่อยๆของแล้วไม่มี คือมีของขายนะแต่ว่าคนเดินน้อยลงนะฮะ แปลกไง นี่นะครับ มันก็เป็น กางเกงช้างนะ ขายด้วย เราเดิน เฮ้ยไม่มีคนนี่จริงๆนะเนี่ย เพื่อนผม ไปดูนู้นก่อนนะ สรุปเมื่อกี้ผมลองไปเดินทดสอบดูแล้วทางนู้นไม่มีอะไรนะ มันโล่งมาแล้วมีแต่รถจอดนะครับ ก็เดี๋ยวเรากลับทางเดิมไปดีกว่านะ ไปเดินมาผมจะทะลุจนเยาวราชละ นู้นนะคนน่าจะเยอะนะครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวเยาวราชเดี๋ยวผมก็จะแบ่งไปทำอีกคลิปหนึ่งนะแยกไปคลิปหนึ่งนะแต่เดี๋ยวคลิปนี้คือจะเก็บพวกสำเพ็งโดยเฉพาะก่อนนะครับ เดี๋ยวเยาวราชก็คือรอชมคลิปถัดไปนะ เพราะว่าไหนๆผมมาที่แล้วอ่ะก็เดี๋ยวพาทุกคนไปดูในส่วนของเยาวราชกันสักหน่อยนะครับว่าในช่วงเทศกาลกินเจเนี่ยบรรยากาศในช่วงกลางวันจะเป็นไงบ้างนะฮะ ตรงนี้ก็ข้างนอกนี่จะขายพวกเสื้อนะพวกเสื้อผ้านะครับแล้วก็มีเป็นของพวก พวกกระเป๋าพวกอะไรบ้างนะครับแต่ว่าจะไม่คนไม่เยอะเท่ากับตรงข้างในซอยเมื่อกี้นี้นะฮะ นี่ก็ขายหน้ากากเหมือนกันนะ เนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นงานนะครับสืบสานเทศกาลงานเจวัดโลกานุเคราะห์ด้วยนะครับเป็นป้ายสีเหลืองข้างหน้าเนี่ย โดยงานนี้จะมีตั้งแต่ 14 ถึง 23 ตุลาคมนะครับ พูดโปรโมทไปในตัวเลยนะ อ๋อซอยนี้ โอเคไปนั่นเดี๋ยวพอเสร็จปั๊บเดี๋ยวก็จะ พาไปชมเยาวราชกันต่อนะแต่ว่าเป็นคลิปต่อไปนะครับจะไม่ใช่คลิปนี้นะ ได้ยินเสียงเชิดสิงโตเลย นี่นะ ต่างหูนะครับ ราคาอยู่ที่2 บาท5 บาท ราคาไม่แพงจริงนะ ถูกมากนะ สายที่แบบว่าชอบเป็นบ่อยๆซื้อเยอะผมว่าซื้อพวกนี้คุ้มยังไงก็คุ้มจริง เพราะข้างแต่ปั๊บซื้อไป มันได้เยอะนะ ข้างหน้าเป็นศาลเจ้าใช่ไหม หรือเปล่าหรือยังไง เพราะว่าตอนนี้ผมได้ยินเสียง รอตู้แช่ตึงแช่ด้วยเอา นะ น่าจะใช่นะแล้วไปเดินมาแมวผมว่าโผล่นี่ได้แล้วเนี่ย
มาแล้วเดินหน่อย
นี่นะอันนี้ก็เป็นร้านก๋วยเตี๋ยว ลูกชิ้นอีกที่นึงนะครับ อย่างที่ผมบอกนะว่าส่วนมากเนี่ยที่สำเพ็งเนี่ย จะมีขายพวก ก๋วยเตี๋ยวซะเป็นส่วนมากนะ อ๋อ ตุงแช่ตุงแช่นะ อ๋อมีศาลเจ้าตรงนี้นะหมดแล้ว มีแค่ข้างสิงโตข้างในพอดีนะเมื่อกี้นี้นะ ครับนี่อันนี้ก็เป็นต่างหูนะครับ อันนี้แบบหนีบนะ มันเยอะผมบอกเลยอ่ะคือถ้ามากันอ่ะ ผมค่อนข้าง ใจในระดับหนึ่งเลยนะว่าส่วนใหญ่ถ้ามาเดินเนี่ยก็หลายชั่วโมงแน่นอนนะเพราะว่าใน แต่ละจุดเนี่ยคนขายค่อนข้างเยอะนะ ต้องมีเวลาในการเดินนะครับ เพราะว่า ผมบอกอ่ะคือ ของขายเยอะ ถ้ามีเวลาเดินเยอะก็ดีอ่ะเพราะกำลังได้เดินดูของได้หลายๆอย่างด้วยนะครับ ราคาจะมีแตกต่างกันไปในแต่ละร้านนะแล้วก็ของแต่ละร้านก็จะมีลายไม่เหมือนกันด้วยนะครับ โอเค สำหรับคลิปการพาเที่ยวที่สำเพ็งก็จะมาวันนี้แล้วกันนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะมาลงช่องนั้นด้วยนั่นเองนะฮะ โดยในคลิปต่อไปนะครับที่ผมจะไปก็จะเป็นเยาวราชนะฮะแต่ว่าจะลงเมื่อไหร่ก็ต้องดูอีกทีนึงนะครับ ก็ถ้าไงใครนะก็รอติดตามกันได้นะครับ โดย นั่นแหละ ยังไงคลิปนี้ผมไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปถัดไปนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ